อยากสำเร็จอย่าผัดวันประกันพรุ่ง วันนี้ถ้าคุณต้องการความสำเร็จ แล้วคุณมัวแต่วางแผน คุณมัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง คุณมัวแต่รอความพร้อม ข่าวร้ายคือ ความพร้อม หรือโอกาสดีๆ มันไม่เคยเกิดขึ้นสำหรับคนที่รอ เพราะคนที่รอจะไม่มีทางสำเร็จ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคนที่สำเร็จเนี่ย เขาจะเริ่มต้นทั้งๆที่ยังไม่พร้อม เขาจะเริ่มต้นมองหาโอกาส เขาจะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เขาจะเริ่มต้นลงมือทำ เขาจะเริ่มต้นศึกษากับโอกาสที่เขามองเห็น และในวันนี้ถ้าคุณต้องการความสำเร็จในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้เรามีนวัตกรรมนะครับ ที่เป็นนวัตกรรมทางการเงิน เป็นระบบที่อัจฉริยะ เป็นระบบที่ชาญฉลาด ที่มันจะสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ในยุคที่ข้าวยากหมากแพง ในยุคที่เสี่ยงต่อการตกงาน ในยุคที่จะไปไหนก็ต้องรัดเข็มขัด โดยเฉพาะกอดเงินสดไว้แน่นๆเนี่ย ผมต้องบอกว่าคุณคิดผิด คุณต้องเริ่มต้นเรียนรู้กับนวัตกรรมที่มันเป็นเส้นตรงทางการเงิน คุณต้องเริ่มต้นกับระบบที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ คุณเริ่มต้นเรียนรู้ในโลกของเงินที่มันอยู่ในอากาศ คุณต้องเริ่มต้นเรียนรู้สินทรัพย์ดิจิทัล และวันนี้ Top Business Infinity DeFi ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่จะมาสร้างรายได้ แต่มันคือเครื่องมือทำเงิน มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิต มันคือเครื่องมือที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ในชีวิตของคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ ดังนั้นผมเองได้พิสูจน์แล้วครับว่าจากการที่ผมเข้ามาเรียนรู้ จากการที่ผมเข้ามาลงมือทำจนผมกลายเป็นที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนระบบ ที บี ไอ เป็น partner ให้คำปรึกษาให้สิ่งที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในระบบอัจฉริยะที่มันสามารถทำเงินให้คุณได้จริง มันจะเป็นอย่างไรผมแนะนำว่าคุณต้องเข้ามาเรียนรู้ครับ คุณต้องเริ่มต้นเข้ามาเรียนรู้ก่อน เพราะเรามีกลุ่มที่จะคอย training ให้ เรามีโค้ชครูผู้มากด้วยความสามารถ เรามีคนที่ประสบความสำเร็จระดับนักธุรกิจหมื่นล้าน เรามีระบบที่ทำงานง่ายที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอมา ที่นี่ไม่ต้องพูดคำว่าของจริงหรือของแท้ เพียงแค่คุณเปิดใจมาก่อน มาเรียนรู้ดูก่อนว่าระบบที่ผมพูดที่ผมได้พิสูจน์ในระยะเวลาเพียงแค่เกือบเจ็ดเดือนที่มันพิสูจน์แล้วว่าผมสามารถสร้างรายได้ล้านหกแสนกว่าบาทเนี่ยมันเป็นไปได้จริงไหม อยากจะรู้ต้องเปิดใจเข้ามาก่อนครับอันดับแรกมาเรียนรู้เรามีกลุ่มให้เรียนรู้ในช่วงเช้าเรามีกลุ่มให้เรียนรู้ในตอนเย็นเพราะเครื่องมือนี้มันคือเครื่องมือผลิตเงินที่คุณทุกคนก็ทำได้ดังนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้จากการแชร์ของผู้นำท่านใดก็แล้วแต่กรุณาติดต่อกลับไปหาผู้นำท่านนั้นครับผู้นำท่านนั้นจะพาคุณเข้ามาเรียนรู้กับผมกับโค้ชครูผู้มากด้วยประสบการณ์แล้วคุณอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดแต่นำตัวเองเข้ามาเรียนรู้ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าระบบนี้เป็นระบบที่คุณอาจจะตามหามานานทั้งชีวิตเพราะที่นี่มันสร้างรายได้ แบบ ง่ายๆจริงๆครับฝากไว้ครับผมโค้ชจอห์นครับ